สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงษ์ เรามารับชมเกมที่ สี่ เกมชิงชนะเลิศ ระหว่างอาจารย์นกกระจิบเรตติ้ง สองพันหนึ่งร้อย ปะทะกับหน้ากากอีกาดำเรตติ้ง สองพันสิบ โดยจะลดเวลาจากฝ่ายละ ห้า นาทีเหลือฝ่ายละ สาม นาทีนะครับ คะแนนตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเท่ากันนะครับ ต้องมาตัดสินในเกมสุดท้ายคือเกมนี้นะครับ เราจะไปรับชมในเกมที่ สี่ เกมนี้กันนะครับ ว่าจะสนุกสนานดุเดือดขนาดไหน โดยอาจารย์นกกระจิบจะเป็นหมากขาวหน้ากากอีกาดำจะเป็นหมากแดง เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยฉอสี่ หน้ากากอีกาดำพัฒนาคนขึ้นฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาฉอสาม คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาฉอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมาจอสาม คู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาฉอสอง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นจอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอเจ็ดเปิดในรูปของม้าเทียมโคนขุนพลคู่หรือกระบองคู่นะครับ ส่วนอาจารย์นกกระจิบเปิดหมากในรูปของม้าโยงขวา คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอห้า อาจารย์นกกระจิบขยายเบี้ยทางด้านปีกซ้ายด้วยเบี้ยขอสี่ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้น อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่ริม ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยริมขึ้นไปโจมตีเบี้ยในของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงสะกดทับขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกปิดศึกทางด้านปีกขวาด้วยการยันเบี้ย อาจารย์นกกระจิบขยายโคนขึ้นมาเป็นไม้โยงขวาอิทธิฤทธิ์ คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ตางอแปดอาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นคอสอง คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบแปรขบวนด้วยเบี้ยก้ามปู ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือที่กอแปดมาจอแปด อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมมาบุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกยันเบี้ยไว้ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยคว่ำมาโจมตีโคน หน้ากากอีกาดำตัดสินใจใช้ม้าแลกสองเบี้ย อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้ใช้โคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่ตายอสอง คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยชอสี่ขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบถอยโคนมาที่ตาจอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ตาชอแปด อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอสอง คู่ต่อสู้ถอยโคนลงมา เตรียมปูเบี้ยขึ้นไปครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ตาฉอหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้เข็นเบี้ยขึ้นไป จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอสามขึ้นมางอสี่ คู่ต่อสู้โยกม้าไปเกาะกินเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจบุกด้วยการกินแลกเบี้ยกลางกระดานครับไล่เม็ด คู่ต่อสู้ใช้เม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ฉอหนึ่งมาชอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำเรือไปจับกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไปฉอหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนมาที่ตางอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้นำเรือไปที่ตายอแปด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจส่งเม็ดมาไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เม็ดกินแลก อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากินไล่เรือครับ คู่ต่อสู้ใช้เรือกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบส่งม้ามาไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเรือครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกิน คู่ต่อสู้นำโคนไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอสามขึ้นมาคอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกหลบเบี้ยขึ้นไปครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมองเห็นแต้มบุกนะครับตัดสินใจใช้โคนแลกกับเบี้ยคว่ำครับ คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยเข่าลอยขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำโคนไปผูก อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาขอหนึ่งครับเตรียมหงายเบี้ยรุก ถ้าหากคู่ต่อสู้นำเรือมาป้องกันนะครับเรือก็จะมีภาระนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงหาทางตอบโต้ เข็นเบี้ยริมขึ้นไปครับจะขึ้นไปหงาย อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสหงายรุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ตาขอห้า เกาะกินเบี้ยตัวนี้ครับ คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไป คู่ต่อสู้ถอยม้ามาผูก อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมากินเบี้ยคว่ำไล่โคน จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้ใช้โคนไปกินเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบจะใช้โคนนะครับกินแลกกับโคนรุกคู่ต่อสู้ใช้ม้าไปกินอาจารย์นกกระจิบจะใช้ม้ากินเบี้ยรุกนะครับผม ซึ่งคู่ต่อสู้จะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับเพราะว่าม้าทั้งสองตัวของอาจารย์นกกระจิบจะขึ้นมาบุกนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงตัดสินใจถอยโคนกลับมา อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยรุก คู่ต่อสู้หลบขุนลงมาคอเจ็บ อาจารย์นกกระจิบนำโคนไหลเข้ามาบุกครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจหงายเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนลงมาที่คอแปด อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยริม เตรียมนำเรือมารุกครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้ามาที่ตาขอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุน คู่ต่อสู้ดึงเบี้ยหงายมากินเบี้ยคว่ำ อาจารย์นกกระจิบส่งม้ามาบุกครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจหงายเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก คู่ต่อสู้หลบขุน อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินม้ารุกจนครับผม ชนะทันเวลาพอดีนะครับ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับผม นี่คือการตัดสินในเกมเร็วสายฟ้านะครับ ฝ่ายละสามนาทีนะครับ สรุปผลการแข่งขันนะครับ ระหว่างอาจารย์นกกระจิบกับหน้ากากอีกาดำ เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ เป็นฝ่ายคว้าชัยไปครอง เป็นเจ้าแห่งเกมเร็วนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทย หากชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบและหน้ากากอีกาดำเป็นอย่างสูง ที่ท่านทั้งสองได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้ ทำให้พวกเราได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไป สำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ